จากที่เมื่อวานสีได้ลงคลิปบอกบุญไปนะคะว่าวันจันทร์นี้จะมีปล่อยปลาทั้งหมด 15 กิโลค่ะ ตามกำลังของวันจันทร์นะคะ ซึ่งมีพี่ๆเพื่อนๆจากทาง TikTok นะคะ ร่วมบุญกันมาค่ะ พร้อมด้วยกลุ่มบุญสัมพันธ์ แล้วก็รวบรวมกันมาค่ะ ได้ไถ่ชีวิตของปลาช่อนหน้าเขียงนะคะ เป็นปลาช่อน 15 กิโลค่ะ กิโลละ 150 บาท วันนี้อาจารย์น่าจะไม่มีผู้ช่วยนะคะ ไม่ค่อยสะดวกถ่ายรูปสักเท่าไหร่นะคะ ก็ได้เป็นภาพนิ่งแทนนะคะ ได้ปลาช่อน 15 กิโลค่ะ แล้วก็มีเจ้าน้องปลาดุกมาด้วยค่ะ ตัวหนึ่ง น้องน่าจะอยากไปด้วย อาจารย์ก็เลยพาไปด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นบุญกุศลที่เราทำร่วมกันนะคะ สีขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะ ใครที่ไม่ได้ร่วมบุญกัน แต่ว่าผ่านมาเจอคลิปนี้สามารถอธิษฐานอนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันได้นะคะ ยิ่งอนุโมทนาเท่าไหร่ บุญกุศลก็จะยิ่งแผ่ไพศาลไปมากเท่านั้นค่ะ ใครที่กำลังติดติดขัดขัดในเรื่องใดก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ใครที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพก็ขอให้แข็งแรงหายเร็วๆนะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ